เรียนคุณครูชวลิตที่เคารพ กระผมนายทีปรกร ใจดี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/11 เลขที่2 วันนี้นะครับกระผม จะมานำเสนอบวกอินโฟกราฟิกเรื่อง วิวัฒนาการของศาสนาที่กระผมได้ไปศึกษาค้นคว้า ในเว็บไซต์ต่างๆมา โดยกล่าวข้างต้นคือ ไม่ว่ายุคสมัยใดมนุษย์ต่างต้องการมีความสุข ความปลอดภัย ชีวิตที่ยืนยาว จนเป็นจุดหมาย อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา โดยมีวิวัฒนาการดังนี้ 1. วิญญาณนิยม มนุษย์ในสมัยก่อน ยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย ยังไม่เจริญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงคิดและเชื่อไปตามความคิดของตน เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่น ก้อนหินมีลักษณะแปลกๆ หรือมี สีสันผิดปกติ ก็จะคิดว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายในสิ่งเหล่านี้เรียกว่า มานะ หรืออำนาจไม่มี ตัวตนแต่มีชีวิตจิตใจ มีพลังวิเศษที่จะบันดลบันดาลให้เกิดทั้งคุณและโทษแก่มนุษย์ได้ จึงเกิดการเคารพนับถือมานะ จึงเรียกสมัยนี้ว่าสมัยมานะ ดังต่อมาจึงเกิดพ่อมดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลที่จะสามารถอัญเชิญพลังวิเศษของมานะออกมาใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ ในยุคนี้ ในยุคที่หมอผี พ่อมด แม่มดที่สำคัญ ยุคนี้เรียกว่ายุคมายา 2. ธรรมชาติเทวนิยม ต่อมามนุษย์ได้พยายามทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณให้ชัดเจน ขึ้นไปอีก ก็ได้ความเข้าใจว่าวิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่าวิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่ง เทพเจ้าเหล่านี้สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์หรือพระจันทร์นั่นเอง นอกจากนี้มนุษย์ยังเคารพนับถือบุคคลสำคัญที่ล่วงลับไปแล้ว เช่น บรรพบุรุษ เมื่อบุคคลสำคัญที่ตัวเองนับถือได้เสียชีวิตหรือตายลงไป วิญญาณเหล่านี้ก็จะ สิงสถิตอยู่ใน บ้านเรือนต่างๆ เช่น เรียกสิ่งเหล่านี้ว่าผีบ้านผีเรือน 3. เทวนิยม มนุษย์บางพวกเกิดความคิดว่า เทพเจ้าต่างๆน่าจะมีฐานะลดหลั่น เหมือนมนุษย์ ท่านน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดดุจราชา เช่น ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่ง บางกลุ่มยังเชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ บางกลุ่มยังเชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดมีสององค์ เชื่อว่าคอยทัดทานกันฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งดี อีกฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งไม่ดี คือสิ่งมีคู่กันอยู่ในโลก เช่น ศาสนาโซโรอัสเตอร์ บางกลุ่มยังเชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดมีพระองค์เดียว เช่น คริสต์ หรืออิสลาม 4. อเทวนิยม การต่อมามนุษย์บางคนมีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุดที่เชื่อกันนั้นไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงมนุษย์คิดขึ้นมาเอง เห็นได้จากที่ลักษณะต่างๆของเทพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และเพิ่มมากขึ้นทุกที ทางนี้ก็เพราะมนุษย์เป็นต้นเหตุ และหลงเคารพนับถือในสิ่งที่ตนเองสร้างขึ้นมา เช่น อเทวนิยม ในทฤษฎีเป็นบุคคลที่ปฏิเสธการมีอยู่จริงของเทพเจ้า เช่น ศาสนาพุทธ และศาสนาเชน เป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ